สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เจอกันอีกเช่นเคยกับส้มและรายการ เจ ซี Store ค่ะ รายการที่หยิบสินค้าในคลังของ เจ แอนด์ ซี นับหมื่นรายการมาแนะนำกันนะคะเอาละค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ไกลตัวสำหรับส้ม คือส้มเป็นคนหนึ่งที่รักรถมากๆเลยนะ แต่ว่าสำหรับเรื่องของในการเติมพวกน้ำมันเครื่องต่างๆเนี่ยส้มอาจจะไม่ค่อยเชี่ยวชาญ แต่วันนี้เนี่ยเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมเราถึงต้องเลือกผลิตภัณฑ์นะคะที่ช่วยทำให้ยืดอายุการใช้งานนะคะของพวกเครื่องยนต์ต่างๆ เพราะว่าหนึ่งอะค่ะคุณผู้ชมมันประหยัดด้วย สอง ถ้าเกิดว่าเราเรียนรู้นะคะผลิตภัณฑ์ต่างๆ และสามารถที่เราจะเลือกนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆแบบเนี้ยไปช่วยทำให้เครื่องยนต์เราเนี่ยนะคะมีอายุการใช้งานที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นส้มว่า หนึ่ง ช่วยในการประหยัดค่าใช้จ่าย สอง แล้วก็จะมีความสุขนะในการที่เราจะดูแลนะคะเครื่องยนต์ชนิดต่างๆของเรามากยิ่งขึ้น และแน่นอนคุณผู้ชมค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยเราก็ต้องพูดถึงผลิตภัณฑ์อันนี้นะคะก็คืออารอน อารอนเนี่ยนะคุณผู้ชมเป็นสารเคลือบนะคะเครื่องยนต์ชนิดต่างๆ แต่วันนี้สิ่งที่จะพูดเนี่ยอารอนเนี่ยเขาก็มีการผลิตนะสารเคลือบเครื่องรถจักรยานยนต์นะคะ MZ วัน ถามว่าแต่ก่อนที่เคยเล่าไปก็จะเป็นเครื่องยนต์ชนิดต่างๆ แต่วันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของเครื่องยนต์นะคะรถจักรยานยนต์คือมีความพิเศษอย่างไรทำไมต้องเลือกอารอน คือตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นสารในการปรับสภาพเครื่องยนต์นะคะชนิดพิเศษเลยนะคือเป็นประจุไอออนค่ะไม่มีสารพอกหนาชนิดข้นเหนียวนะคะซึ่ง MZ วัน เนี่ยก็จะเคลือบติดนะคะแล้วก็เป็นการฉาบผิวบางๆนะคะบนผิวโลหะในเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์เนี่ยไหลลื่นดีนะคะแล้วก็เงียบลงอย่างชัดเจน นอกจากนี้สิ่งที่ส้มชอบมากๆเลยที่อ่านแล้วแบบโอ get เลยอะคือเป็นการเพิ่มพลังของเครื่องยนต์นะคะและบิดแรงทันใจคือเอาเป็นว่าสมมุติว่าแต่ก่อนเนี่ยถ้าเรานะไม่รู้จักดูแลเครื่องยนต์ของเราไม่มีการพวกอ่ามีสารเคลือบหรือหยอดสารเคลือบเครื่องยนต์ต่างๆใช่ไหมมันจะทำให้บางทีเนี่ย ถ้าเราขับรถนะคะเราจะรู้สึกว่าทำไมรถเราเต่าจังอะไรเงี้ยรถเราแบบดูช้าจังแต่ว่าถ้าคุณเลือกผลิตภัณฑ์อย่างอารอนนะคะด้วยสารเคลือบตัวนี้ค่ะเขาช่วยทำให้นะคะเครื่องยนต์เนี่ยดูแรงขึ้นนะคะและเข้าเกียร์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนะแต่ว่าถึงแม้ว่าจะบิดได้แรงขึ้นแต่ยังคงคุณภาพนะคะทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเครื่องยนต์มันเบาอะคุณผู้ชมนอกจากนี้ช่วยในการลดความร้อนของเครื่องยนต์นะคะและป้องกันการสึกหรอของเครื่องยนต์ด้วยและเป็นการยืดอายุการใช้งานของน้ำมันเครื่องประมาณ สองถึงสาม เท่าช่วยในการประหยัดและเพิ่มระยะทางประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนค่ะนอกจากนี้คุณผู้ชมคิดเหมือนกันไหมเวลาสมมติว่าเรานะคะส่งรถจักรยานยนต์เนี่ยไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบ่อยๆหนึ่งเสียค่าใช้จ่ายบ่อยมากและเปลืองเงินบางทีเนี่ยเงินมันผลิตไม่ทันไงรถมันจะต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วค่ะแต่ว่าอารอนเนี่ยเขาช่วยทำให้ยืดอายุการใช้งานนะคะของน้ำมันเครื่องคุณผู้ชมให้ใช้ได้นานมากยิ่งขึ้นและผลิตภัณฑ์ของอารอนบอกเลยว่า ราคาไม่แพงเลยถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ดูแลรถของตัวเองนะอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ลองศึกษาวิธีจะรู้ว่าอารอนเนี่ยมันตอบโจทย์จริงๆค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าใครสนใจเดี๋ยวแนะนำเลยละกันนะสำหรับอารอนผลิตภัณฑ์หน้าตาของเขาเป็นอย่างไรเป็นแบบนี้คือส่วนตัวส้มเป็นผู้หญิงอ่ะเป็นผู้หญิงเบาบางอ่ะเรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยอาจจะไม่เข้าใจแต่พออ่านนะคะผลิตภัณฑ์ของอารอนที่เป็นสารเคลือบเครื่องรถจักรยานยนต์ MZ วัน ส้มต้องบอกว่าส้มอยากจะซื้อติดไว้อะในรถในบ้านเลยอ่ะหนึ่งขวดเพราะว่ามันแจ๋วจริงๆอ่ะหนึ่งขวดเล็กๆแบบนี้ทำได้เยอะมากนะอันนี้เฉพาะรถจักรยานยนต์เท่านั้นนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครที่ขับขี่รถจักรยานยนต์อยู่แล้วจะรู้ว่าเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเป็นหนึ่งเรื่องที่สำคัญและวันนี้มีตัวช่วยแล้วล่ะค่ะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมคะหนึ่งขวดแบบนี้สำหรับราคาทั่วไปอารอนสารเคลือบเครื่องรถจักรยานยนต์ MZ วัน นะคะราคาทั่วไปสองร้อยหกสิบหกบาทถูกมากในการที่จะดูแลเนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยรถจักรยานยนต์ของคุณให้มีสภาพที่ดีและยืดอายุในการใช้งานในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแต่วันนี้ดู Joy and อ่าดูรายการ เจ ซี Store นะนี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจาก JoinAndCoin Corporation นะซึ่ง เจ ซี Store วันนี้มีราคาพิเศษมาฝากกันคุณผู้ชมค่ะจาก สองร้อยหกสิบหก บาทวันนี้เหล่าสมาชิกของ JoinAndCoin ได้รับราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ สองร้อยสามสิบเก้า บาทและ พี วี ไปสะสม หกสิบ พี วี คุณผู้ชมคุ้มมากๆเลยอ่ะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกของ JoinAndCoin นะคะสามารถสั่งซื้อหรือว่าเข้าไปดูสินค้าของเราได้ค่ะที่ เจ ซี เอ็ม Commerce นะคะในแอปพลิเคชันสุดเลิศนะคะกดดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ iOS ค่ะหรือว่าคุณผู้ชมนะคะจะไปดูสินค้าของเราในรูปแบบเต็มๆเราก็มีวางจำหน่ายเหมือนกันในการ support คุณผู้ชมนะคะที่ เจ ซี Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้านมีจำหน่ายเหมือนกันลองไปเลือกดูนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วจ้ากับรายการ เจ ซี Store และพนักงานส้มลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ